เราเราจะเริ่มการบินมาราธอนกันนะบัดนี้ครับผม โอ้ย เละ นี่คือกระบอลที่โอ้ช่วยในการตีลังกาเฮ้ยโจ เต็ม อ๋อเป็นไงล่ะ นี่คือ โอ้โหตีลังกาแบบดิจิตอลอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยพยศเป็นวัวกระทิงเลยมึงโอ้ยสัตว์ นี่เราจะไปสเก็ตน้ำแข็งกันค่ะ เอ้ยอย่าอย่าคุณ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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกองกูก็ไปสิสัตว์โอ้ย ไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ใครกู อ๋อรถคันนั้นคือรถของมิสเตอร์บีนเห็นแบบนี้อ้าวเฮ้ยแล้วเขาไปทำอะไรตรงนั้นล่ะน่ะ เฮ้ยเจอมิสเตอร์บีนกูเล่นหลังกูเล่นไข่เว้ยโอ้ย ชิบหายมีลูกกูยืนขึ้นเลยเนี่ย เอออ๋อพวกเราชาวร็อกเราร็อกได้แม้กระทั่งบนรถ สิบแรงม้าโอ้โห แรงม้าแม่งอย่างแรงจริง เออโอ้จุกโอ้ยอ่าขอพักก่อนสัตว์เจ็บไข่ชิบหายเลย กูเป็นเพื่อนมึงกูขอจุกด้วยคนได้ไหมเนี่ย กูขอจุกด้วยเอ้ยโอ้ยโอ้ยสเก็ตบอร์ดฮึบตีลังกาสเก็ตบอร์ดแล้วชะลอชะลอชะลอ นี่เราจะมาถ่ายสารคดีสัตว์เรื่องกวางกันดีกว่านะครับเราดูกันโอ้ยเชี่ยเต็มเต็ม เฮ้ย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  เฮ้ยกูจะหนอนโอ้ยกวนจริง แวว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 ดูดู นี่ตุ๊กตานี่พอสีลูกโอ้ย เต็มเต็ม ส้วมสาธารณะไม่มีคุณภาพไอ้เชี่ยกูตกมึงมึงทำเขาทำไมมึงทำเขาทำไมมึงมานี่เลย ส้วมไม่ดีแล้วมึงทำไมวะกัปตันอเมริกาโอ้ย มีแรปโยจะหมีแรปโยคนแรปได้ทำไมหมีแรปไม่ได้ หมีแรปได้คนแรปได้เราแรปได้ก็เราสัตว์แรปได้ไอสัตว์เอ้ย นี่เห็นเห็นควันเปล่า ไม่มีเลย มีมีควันดูสิ เอ้ยถ้างั้นผมไปแล้วนะดูไม่เชื่อกูเอง เต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยจานไม่เป็นไรแต่ตู้แม่งเป็นว่ะ เละ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วรถกูล้ม เอ้ยกูตามกันแล้วเอ้ย เชี่ยแม่งทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยแล้วกูจะทำไงดีวะเนี่ยโหแม่ง แล้วแม่งไม่หยุดสักทีแม่งภูมิแฮนด์แม่งเกี่ยวกันอะแล้วมึงยืนอยู่ตรงนั้นมึงไม่ช่วยมากูวะเฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว ไอ้เชี่ยรถแต่ละคนแม่ง โอ้โหแม่งไม่มีคุณภาพเลย จักรยานแม่งล้มไหนพัดลมเป็นไรไหนฉันซ่อมให้เดี๋ยวดูสิ โอ้ย ชิบหายแล้ว เออผมเป็นหมานะครับผมเป็นหมาซึ่งขับรถได้นะ ฟัดโลด้าเป็นพะโลนี่ตูดอมมังกร